สวัสดีครับ วันนี้ผมขอสาธิตอุปกรณ์ Adjustable Hi-Lo Pulley Pin Load หรือสถานีเคเบิลปรับรอกสูงต่ำแบบมีตับน้ำหนักในตัว อุปกรณ์ตัวนี้นี่ดูแล้วก็จะคุ้นๆนะครับ เพราะว่ามันก็คือ Adjustable Cable Crossover Pin Load แบบตัดเหลือฝั่งเดียว Adjustable Cable Crossover หรือ Cable ไขว้นั้นก็จะมีสถานีลักษณะนี้เนี่ยอยู่สองฝั่ง แล้วก็จะมีคานวิ่งอยู่ข้างบนเพื่อเชื่อมสองสถานีไว้ด้วยกัน แต่ว่า อุปกรณ์ตัวนี้นี่จะเป็นสถานีเดี่ยว ซึ่งจะเหมาะสำหรับผู้ที่มีงบประมาณและหรือพื้นที่จำกัด และต้องการอรรถประโยชน์ของเครื่องเคเบิลไว้ที่บ้านหรือที่ fitness center Adjustable Hi-Lo Pulley ตัวนี้ก็เป็นไปตามชื่อเรียก ก็คือจะมี รอกหรือ Pulley เนี่ยซึ่งปรับได้ในระดับที่สูงแล้วก็ต่ำ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกัน น้ำหนักในตัวเนี่ยหมายความว่าเราจะมีตับน้ำหนักอยู่กับตัวเครื่อง ตัวนี้เนี่ยก็จะมีน้ำหนักอยู่ เจ็ดสิบห้า กิโล ประกอบด้วยแผ่นน้ำหนัก ห้า กิโล สิบห้า แผ่น แล้วก็จะมีเข็มซึ่งเราเรียกว่า pin อันนี้คือที่มาของคำว่า pin load ก็คืออันนี้คือตัว pin ซึ่งความหมายภาษาอังกฤษก็อาจจะเรียกว่าเข็ม อันนี้อาจจะใหญ่กว่าเข็มหน่อย แต่ว่าก็เรียกว่า pin เหมือนกัน เรียวๆ ยาวๆ เราจะใช้ pin ตัวนี้เนี่ยนะฮะที่จะเลือกน้ำหนักว่าจะเอา จะเล่นน้ำหนักมากหรือว่าน้ำหนักน้อย คือเสียบเข้าไป แล้วก็บิดหน่อย เสียบเข้าไป แล้วก็บิด ส่วน รอกตัวนี้ก็จะปรับระดับได้ สิบสาม ระดับ ตั้งแต่บนสุดจนถึงล่างสุด โดยจะมีสลัก ตัวนี้ ที่เราจะดึงออกแล้วก็ปล่อยในตำแหน่งที่ต้องการ แล้วรอกก็จะมี snap hook มา ซึ่งเราก็จะมาเชื่อมกับแฮนด์ต่างๆ ที่ใช้ในการเล่นในแต่ละท่า อุปกรณ์ที่มากับเครื่องก็จะมีแฮนด์เคเบิลอันหนึ่ง แล้วก็จะมีแฮนด์สั้น tricep อีกอันหนึ่ง ซึ่งก็เล่นได้หลากหลายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เริ่มจากที่แฮนด์ tricep นี่ก่อน ถ้าเรามาเชื่อมกับ snap hook ตัวนี้ แล้วก็ปรับรอกไว้ที่สูงสุด เราก็จะ เล่นท่า tricep press down ได้ ท่านี้เนี่ยคนจะเล่นผิดเยอะนะฮะ สำคัญที่สุดก็คือว่าข้อศอกเนี่ยจะต้องแนบกับลำตัวตลอดเวลาการเล่น แล้วเคลื่อนไหวเฉพาะปลายแขน จากกลางอกลงกดลงไปสุดจนกระทั่งหลังแขนเนี่ยอาจจะเหยียดสุด มาลองดูนะฮะ เรา รั้ง สลิงลงมาก่อน ที่ตำแหน่งต่ำสุด สังเกตว่าศอกเนี่ยจะแนบกับลำตัวเลย แล้วเราก็ปล่อยขึ้นมา ไม่ต้องสูงนะฮะเอามาแค่ กลางอก แล้วก็กดลงไป จริงๆแล้วผมว่าจะตั้งยืนเนี่ยมันตรงกับเครื่องนิดนึง ข้อมือก็จะล็อกนะครับ ล็อกไว้ ก็กด โอเค แล้วค่อยๆปล่อยขึ้นมานะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งนะฮะ ก็ควรจะปล่อยอุปกรณ์ให้มัน ค่อยๆลง ให้แผ่นน้ำหนักมาค่อยๆมา สัมผัสกัน โอเค อันนี้คือรอกตัวบน เรามาลองเล่นรอกตัวล่างบ้าง ซึ่ง ซึ่งคราวนี้ก็จะเป็นการเล่นหน้าแขนบ้าง ลักษณะก็คล้ายๆกัน แต่ว่าตรงข้ามก็คือเราจะเริ่มโดยที่ข้อศอกแนบอยู่กับลำตัว จับแฮนด์อยู่ที่ตำแหน่งล่าง แล้วก็ ม้วนเข้ามา ม้วนเข้ามาจนสุด จะได้หน้าแขน แล้วก็เราจะไม่ได้ โล้ตัวเป็นการช่วย ลำตัวช่วงบนก็อยู่กับที่เคลื่อนไหวเฉพาะปลายแขน เรามาลองดูกันนะครับ โอเค รั้งขึ้นมา แล้วก็ ครับ อันนี้ นี่ก็คือท่าเล่นหน้าแขนกับอุปกรณ์ตัวนี้ โดยที่รอกจะอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำสุด ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนกันบ้างนะครับ เราจะเปลี่ยนจากแฮนด์สั้น Tricep มาเป็นแฮนด์เคเบิล ก็ ถอด แฮนด์จาก พอถอดแฮนด์จาก snap hook แล้วก็ใส่ แฮนด์เคเบิลแทน แล้วเราก็ดึงมา ซึ่งเราก็เล่นได้หลายท่านะครับ อย่างท่าแรกที่ผมจะเล่นจากตำแหน่งรอกอยู่ล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นท่า lateral raise ซึ่งจะเล่นหัวไหล่ด้านข้าง การที่เราเล่น shoulder press จับบาร์หรือดัมเบลแล้วก็ดันขึ้นไปเนี่ย มันจะได้หัวไหล่ทั้งก้อนเลย แต่ว่าท่า lateral raise ที่เราจะทำอยู่เนี่ย มันจะเน้นด้านข้างทำให้ไหล่เนี่ยดูกว้างขึ้น สมคำที่ว่าอกผายไหล่ผึ่งการเคลื่อนไหวนี่ก็จะเริ่มต้นที่กลางลำตัว ประมาณช่วงสะดือ แล้วก็จะ ล็อกศอก ยกแขนขึ้นมา ลักษณะนี้ ถ้าเราเล่นดัมเบลเนี่ยก็ต้องคิดเหมือนกับว่าเราเทน้ำ เหมือนกับถือขวดไว้แล้วก็เท โอเคเรามาใช้เคเบิลนะฮะ ท่านี้เราจะเล่นไม่หนักมาก เพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อย่อย ลำตัวก็พยายามนิ่งอยู่กับที่ อย่าเคลื่อนไหวมาก ส่วนจะเล่นอีก ข้างหนึ่งก็คงจะต้องกลับข้างเล่น โอเค ในตำแหน่งรอกที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยเราอาจจะเล่นท่า incline press ซึ่งหมายถึงว่าเราจะ ท่าหัวสูงกับม้าหัวสูง ซึ่งเราจะดันบาร์ในทิศที่เฉียงขึ้นไป กับลำตัว ซึ่งเราก็จะมาจำลองได้จากเครื่องนี้เหมือนกันก็คือ ดันขึ้นไป อันนี้ก็เป็นการปรับรอกขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ถ้าเราจะปรับรอกในระดับอกนี่จะเป็นยังไง โอเค แล้วก็เร่งขึ้นมา ตอนนี้เราจะเล่นท่า supine chest press ซึ่งจะเป็นการดัน จากกลางอกขึ้นไปตรงๆ เพื่อบริหารอกแผงกลาง ก็คือเราจะดันไปนี้ ซึ่ง เราเล่นอีก ฝั่งหนึ่งก็ กลับข้างเล่นไป ท่านี้ก็จะเป็นท่า decline chest press ซึ่งหมายถึงว่าถ้าเราเล่นกับบาร์เบลเราจะนอนในม้าหัวต่ำแล้วก็การเคลื่อนไหวของบาร์ก็จะเป็นแนวที่เฉียง ลงจาก ตัว มาลองดูกันนะครับ ก็คือ ดันลงไป ท่านี้ก็จะได้หน้าอกส่วนล่าง ทำให้หน้าอกนี่จะตัดจากหน้าท้องเป็น เป็นคนละส่วนกัน โอเค เรามาลองปรับรอกขึ้นไปในระดับสูงแล้วกันนะครับ โอเค ท่านี้ก็จะเป็นท่า dumbbell fly ซึ่งเราก็จะ เคลื่อนไหว เริ่มจาก มือเนี่ยอยู่ห่างลำตัวล็อกศอก แล้วก็กดแขนลงมา มากลางลำตัวประมาณบริเวณสะดือ นี่ก็คือท่าหลักๆบางส่วน ซึ่งเราสามารถเล่นกับ Adjustable Hi-Lo Pulley ได้ ท่าเล่นนี่ก็จะสามารถพลิกแปลงไปได้อีกหลายท่าโดยการเพิ่มแฮนด์จับในลักษณะต่างๆเข้าไป ครับนี่ก็คือ Adjustable Hi-Lo Pulley Pin Load หรือสถานีเคเบิลรอกสูงต่ำแบบมีตับน้ำหนักในตัว ขอบพระคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ